นี่คือแหวนของแม่พี่วิทย์ที่ทำหล่นพื้นแล้วโดนมอไซค์ทับอีกทีโป๊ะเชะอะไรขนาดนั้นเพชรหลุดออกมาเม็ดนึงเลยค่ะหาที่ซ่อมใกล้ๆที่เกิดเหตุมีจริงๆด้วยร้านซ่อมจิวเวลรี่เข้าไปให้เขาดูบอกรอแป๊บนึงประมาณ
จะ เพชร ค่ะ มี เอา เขา ประมาณ
20 นาทีกลับมาพร้อมแหวนสภาพสมบูรณ์วิทย์ถึงกับอึ้งเลยเอ่ยปากถามเขาไปว่า
ที พี่ ก็ พี่ซ่อมของเก่าได้ไหมครับ
พี่วิทย์มีของหลักแสนชิ้นหนึ่งแต่สภาพตอนนี้แสนสาหัสมากเคยเป็นถาดน้ำชาหน้าตาประมาณนี้ค่ะแต่ตอนนี้แยกร่างกลายเป็นเศษไม้รุ่งขึ้นพี่วิทย์รีบเอาของไปให้เขาดูทันทีจากสภาพแล้วเขาก็น่าจะปวดหัวอยู่แต่พี่เขาก็น่ารักมากว่าพยายามจะซ่อมให้ได้ไม่รับปากนะว่าจะได้หรือเปล่าถ้าเป็นเครื่องประดับจิวเวลรี่เนี่ยเขาเซียนมากสภาพแย่แค่ไหนก็มาเถอะทำให้ใหม่ได้หมดอย่างแหวนบูการีคาเทียสภาพแบบนี้เขาทำกลับมาให้เหมือนใหม่ได้เลยค่ะ
แต่ เขา ค่ะ วัน ดู แต่ บอก แต่ คือ พี่ จะ เถอะ หมด จาก พี่ สุดยอด
แต่ของเก่านี่เป็นครั้งแรกเลยผ่านไป1อาทิตย์ระหว่างซ่อมพี่เขาอัปเดตตลอดทำถึงไหนแล้วยังไงบ้างแล้ววันนี้ก็มาพอพี่เขาบอกว่าซ่อมเสร็จแล้วรีบบึ่งรถไปทันทีเลยค่ะนี่คือสีหน้าที่นางเห็นถาดกลับมาเหมือนเดิมครั้งแรกภาพกลับมาสมบูรณ์มากๆพี่เขาเก่งกันจริงๆเลยต้องขอบคุณเขามากๆเลยค่ะที่พยายามช่วยคือปลื้มปิ่มสุดๆใครที่มีเครื่องประดับอยากซ่อมของที่มีมูลค่าหรือของที่มีคุณค่าทางใจมาที่นี่ได้เลยคลีนิกอัญมณีมีทั้งหมด8สาขาที่เรามาเป็นสาขาสาทรยืนยันว่าพวกพี่เขาเก่งและใจดีมากๆ
ผ่าน ทิศ วัด และ ถึง พี่วิทย์ ค่ะ สภาพ พี่ และ พี่วิทย์ ใคร ของ หรือ มา ค่ะ ขา คอน พอ
กลับถึงบ้านรีบเอาชุดน้ำชาจปรมาจัดเรียงบนถาดทันทีบอกว่าชุดน้ำชาชุดมูลค่าหลักล้านใครอยากรู้ประวัติกดไลค์กดคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ
พี่วิทย์ ขึ้น แอบ นี้ ใครอยากฝาก แชร์